มาดามเมาส์บอกเอมิลาตัดขาดทนายเก่งปมเดือด เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย นึกว่าอยู่หนูนึกว่าหนูเวียนหัว
ระวังนะ
หาหัวใครหัวมันนะ
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
โอ้ ข่าวมัน
เฮ้ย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 หลบนะหลบนะ
โอ้ไม่น่าเชื่อ
คุณผู้ชมตอนนี้ตึกที่ช่องสามสั่นอย่างนี้เลยนะฮะระหว่างนี้
โอ้
สั่นแรงสั่นแรงสั่นแรง
โห สุด
สั่นแรงมากนะ ต้องตัดก่อนนะ
ระวังระวังระวัง
ระวังไฟหล่นนะระวังไฟหล่นมา
สนับสนุนคลิปโดย
เอามา ตรงนี้เหมาะสุด
ถังแช่เอ็มโล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องระวัง
โต เย็นแน่แช่ได้นาน
เอาก่อน
มาตรฐานอุตสาหกรรมมอก หน้าร้อนมาแล้ว มีให้เลือก สาม ขนาด ยี่สิบห้า ลิตร สี่สิบ ลิตร และ หกสิบ ลิตร ของแท้ต้อง เอ็มโลโต สั่งเดี๋ยวนี้มีโปรมีลดมีคูปองส่งฟรีมีปลายทาง